สวัสดีครับ กลับมาแล้วครับกับ P TEST Car ครับ วันนี้เป้พามาชมเป็นอีกหนึ่งคันนะ เป็น SUV แบรนด์ยุโรป ตัวใหญ่มาก ๆ เป็นตัว ML สามห้าศูนย์ CDI ต้องบอกเลยว่าเป็นรถที่เครื่องแรงและประหยัดด้วยนะครับ เพราะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล โอ้โห ตัว CDI ไม่ต้องพูดถึงนะของเบนซ์เรียกว่าประหยัดใช้ได้เลยกับขุมกำลังนะ สามจุดศูนย์ V หก สองร้อยห้าสิบแปด แรงม้า มาพร้อมกับระบบฟังก์ชันต่างๆ ที่แบบพูดได้เลยว่าเป็น full option จริงๆ เพราะว่าเป็นตัว Bluetec AMG เลยนะ เป็น option เต็มๆ มากับเซตของ Bluetec AMG เลย ส่วนต่างๆ นี่คือเรียกว่าอัดแน่นเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันครับ ภายนอกคันนี้จะเป็นสีขาว แต่ว่าเป็นขาวมุกของเบนซ์เองเดิมๆโรงงานเลย ยังสวยงามอยู่เลยเทเราดูที่ไฟหน้ากันก่อนเลยนะครับ ความเขียวๆคือ ML ตัวก่อนหน้านี้เป็นรู้สึกว่าดูผู้ใหญ่ไปนิดนึงแต่ตัวนี้มีความสปอร์ตแล้วนะ มีความเรียวของเส้นต่างๆ เส้นสายนะ มีโปรเจคเตอร์ มีตัว แอล อี ดี ตัวนี้ที่แบบมารับตรงส่วนนี้แล้ว มี daylight ด้วยถือว่าแบบสวยแล้วอะกระจังหน้าเนี่ยเบนซ์นะเขาจะเน้นโลโก้ที่เป็นขนาดที่ใหญ่ รับกับไฟอย่างเงี้ยกับตัวกระจังที่เป็นคิ้วโครเมียมที่ตัดกับสีดำเงาเป้ว่ามันรับกันดีนะ มันดูทำให้ดุดันแล้วก็ดูภูมิฐานมากๆนะ แต่ก็ยังไม่ทิ้งนะเขาเรียกดาวจมในส่วนนี้ยังมีอยู่นะโลโก้ Mercedes-Benz ตัวนี้ ด้านบนตัวนี้ครับหลักๆของ Benz ML นะเป้เจอไม่ว่าจะ สองห้าศูนย์ ก็จะมีสกู๊ปดูดลมอากาศเข้าไป พอเครื่องมันใหญ่อะมันให้มีอากาศ flow สองฝั่งอะครับในการดูดอากาศดูดและดันออกระบายออกคิ้วโครเมียมตรงนี้ยังสวยงามนะข้างล่างยังเงากริบเลยถือว่าสวยงามครับตัวนี้จะเป็นพวกเซ็นเซอร์นะล้อนะครับเป็นล้อขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วของ AMG เลยเซตนี้จะเป็น AMG Bluetec เลยที่ติดมากับรถเลยคือล้อสวยงามมากล้อเบนซ์ขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะยางประมาณ สอง ปีก็ถือว่ายังพอใช้งานได้อยู่ได้ลองขับดูเนี่ยก็ถือว่ายังนุ่มนวลอยู่นะมีโช้คอัพเป็น air sub ด้วยนะครับเป็นถุงลม ระบบการสะเทือนมันจะแบบค่อนข้างดีนะแล้วก็สามารถปรับฟังก์ชันแข็งอ่อนอะไรได้หมดเลยส่วนของตัวไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงกระจกมองข้างแล้วคิ้วขอบสแตนเลสตัวนี้ยังสวยงามนะขอบยางยังดี คิ้วจับตรงนี้เชื่อว่าไม่เคยใช้งานเลยยังสวยงามมากนะไม่มีร่องรอยเลยเส้นสายต่างๆยังสวยงามหมดไฟท้ายจะไฟท้ายแดงขาวที่เป้รู้สึกว่าถ้ามองจริงๆเนี่ย segment เดียวกันตอนนั้นไฟแถบขาวตรงกลางเนี่ยจะมีตัว ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง ที่เป็นตัวไฟแยกครับตัวนั้นอ่ะไฟท้ายคอนเซ็ปต์คล้ายๆกันคือแดงขาวแบบนั้นโครเมียมตรงนี้ยังสวยงามมากกริบเลยตัวนี้กล้องมองหลังมีแล้วนะ โอเค ตัวนี้เป็นฝาท้ายไฟฟ้าแล้วนะครับโอเคเลยสะดวกสบายมากๆรถ SUV ขนาดใหญ่ดูความกว้างนะตรงนี้เป้เชื่อว่าเป็นเมตรอ่ะคือกว้างจริงนะขนของนี่สบายเลยนะครับเดี๋ยวมันจะยาวได้ขนาดไหนความกว้างขวางของท้ายรถที่แบบโอ้โหดูกว้างมากนะครับแล้วก็ลึกคือขนของได้อย่างสบายๆเลยนะสำหรับคันนี้เองนะทุกอย่างดูของยังอยู่ครบหมดนี่ยังมีครบหมดทุกอย่างเลยนะเป้ว่าเป็น segment ของรถ SUV ที่ดีเลยเป้ขออนุญาตสรุปนะสำหรับคันนี้นะในเรื่องของสีภายนอกส่วนต่างๆเป้ให้ประมาณสัก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือสีสวยแล้วเขาเก็บสีมาเรียบร้อยหมดแล้วก็คือสวยงามเลยยางอาจจะใช้ได้อีกสักประมาณครึ่งปีหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วอาจจะต้องเปลี่ยนนิดนึงนะเพื่อจะให้ความนุ่มนวลแล้วก็ปลอดภัยด้วยเดี๋ยวเราเข้าดูเครื่องยนต์ต่อนะครับผม เครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สามจุดศูนย์ V หก ขุมกำลังนี้นะ เรียกว่าพร้อมลุยพร้อมแรงจริงๆนะ แล้วก็พร้อมประหยัดด้วยนะครับ เพราะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล โอ้ยสะอาดเอี่ยมสนิทจริงๆ คือดีเซลนะวางตัวครอบตัวนี้สวยงามแบบจนรู้สึกว่าเป็นเหมือนเบนซินแล้วอะห้องเครื่องดีมากนะ เป้พูดเลยว่าให้เนี่ยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย สวยเดิมแห้งๆเลยสนิทเลย แสดงว่าดูแลรักษาดีมากๆ เพราะทุกอย่างเดิมหมดสนิทเลย ที่เป้บอกว่าตัวดูดอากาศ ตัวนี้ก็ดูดอากาศเช่นเดียวกันนะครับ มันจะเป็นทิศทางของลมสองฝั่ง เอ็ม แอล เนี่ยมีทุกคันเลยแบบนี้เลย ให้ลมมัน flow ได้ โอเค ขอดูฝานิดนึงนะ ฝา สวยงามครับ แต่ว่าเป้เชื่อว่าน่าจะมีการทำสีมาบ้างนะครับ เล็กน้อย ส่วนนี้เป็นคราบนี่เหมือนน่าจะเป็นขอบ กาวหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอันนี้ อันนี้ไม่มั่นใจนะครับ แต่ถือว่าโดยรวมถือว่าโอเคใช้ได้เลย โอเค เดี๋ยวเราดูภายในกันต่อนะครับ เข้ามาถึงภายในนะ ถือว่าสะอาดสะอ้านมากเป็นสีดำโดยที่ไล่โทนกับสีเทา ส่วนของคอนโซลต่างๆ ถือว่าสภาพกริบเลยนะ ยังใหม่มากๆนะ ตัวจอหน้าปัดการทำงานเนี่ยก็ถือว่าเป็นไซส์มาตรฐานของเบนซ์เลยที่ไม่ได้ใหญ่ไปไม่เล็กไปนะกำลังลงตัวเลย ไล่ลงมาจะเป็นส่วนของวิทยุเดิมติดรถปุ่มทุกอย่างยังสภาพดีหมดนะ ไม่มีถลอกอะไรทั้งสิ้น ถัดลงมาก็จะเป็นปุ่มฟังก์ชันที่เป็น option เสริมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเบาะอุ่นที่สามารถกดแยกได้ทั้งซ้ายและขวาครับ ส่วนของรักษาการทรงตัวของรถนะครับ คือเราสามารถปิดได้นะ ถัดมาก็จะเป็นตัวไฟฉุกเฉินใช่ไหม แล้วก็ตัว Eco Mode Eco Mode ก็คือระบบการขับขี่ที่เรียกว่ารอบไม่ได้สูงมาก ปกติสตาร์ทมาเนี่ยมันจะอยู่ใน Eco Mode ทุกครั้งเลยนะเราก็สามารถปิดได้เช่นเดียวกันนะครับ ถัดมาก็จะเป็น Park Sensor ใช้ลักษณะในการช่วยถอยจอดนะ ถือว่าดีเลย ถัดลงมานะครับจะเป็นส่วนของชุดควบคุมแอร์ทั้งหมด ในส่วนของพัดลม ลมต่างๆนะครับ ก็คือแยกอุณหภูมิเนี่ยซ้ายและขวาเลย ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์กับรถ วี ไอ พี แบบนี้ได้นะ ที่แบบแยกอุณหภูมิซ้ายขวาก็ดีครับ ถัดลงมาส่วนคอนโซลกลางจะมีตัวที่วางแก้ว มีจุดบุหรี่อะไรปกติเลยครับ ชุดควบคุมอีกหนึ่งชุด จอยสติ๊กเนี่ยก็จะคล้ายๆของ iDrive ของตัว บี เอ็ม เอง สามารถ control ต่างๆ ในส่วนของวิทยุ ในส่วนของอื่นๆเนี่ยได้ครบถ้วนทั้งหมด โดยที่มีฟังก์ชันเนี่ยใช้งานค่อนข้างง่ายนะ อันนี้สะดวกเลย ถัดมาอีกฝั่งหนึ่งนะเขาเรียกว่าเป็นส่วนสมรรถนะของรถ คือสวิตช์ต่างๆเนี่ยขึ้นอยู่กับโหมดการขับขี่เลยครับว่าขึ้นทางชันกำลังลงเขาแล้วแต่ว่าเราปรับในโหมดการขับขี่นะไม่ได้ใช้พวกเฉพาะลุยอย่างเดียวนะ สามารถปรับในส่วนของโช้คอัพเองอ่ะเพื่อให้แข็งหรืออ่อนให้ความนุ่มนวลหรือให้ความแข็งในลักษณะเวลาเราขับเร็วๆอ่ะได้รถหนึ่งคัน เอส ยู วี ที่แบบว่าพร้อมลุยพร้อมแรงครบถ้วนเลย ฟังก์ชันทุกอย่างมีให้ครบหมดเลยสำหรับรถอเนกประสงค์หนึ่งคันเยอะเหมือนกันนะที่ support ในเรื่องลุยในเรื่องความแรงด้วย ถ้าปรับจะเป็นส่วนของไมล์ความเร็วแล้วก็วัดรอบ ซึ่งจะมีตัววงกลมของตัวเกจน้ำมันกับวงกลมของอุณหภูมิน้ำนะครับอยู่ในวงเช่นเดียวกัน ส่วนกลางก็จะเป็นบอกสถานะต่างๆ ไม่ว่าจะตำแหน่งเกียร์เลขไมล์สถานะการเตือนต่างๆเนี่ยจะอยู่ตรงกลางทั้งหมดก็เรียกว่าดูง่ายครับเพราะว่าจะเป็นพื้นดำตัวหนังสือสีขาว ดูกลางวันดูง่ายนะครับ ไม่ปวดตาด้วย กลางคืนก็ถือว่าดีเลย คันนี้วิ่งมาแล้วประมาณแสนสี่กับรถปี สองพันสิบสอง ถือว่าไม่ได้เยอะมากนะ เกือบเกือบสองหมื่นเอง พวงมาลัยเป็น multifunction แล้วที่ โอ้โห สวยงามมากเป็นสีก้านก็ยังสภาพดีอยู่ ปุ่มสั่งงานในปุ่มโอเคเนี่ย อยู่จุดเดียวเองที่ เรียกว่ามีรอยบ้างเล็กน้อย จุดเดียวเลยนอกนั้นถือว่าผิวสัมผัสต่างๆของเดิมสภาพดีมากๆพวงมาลัยเนี้ยจะมี Paddle Shift เกียร์แล้วนะ ที่สามารถ change บวกลบเกียร์จากจุดนี้ได้เลย เป็นเกียร์เจ็ด speed ปีหลังๆแล้วเนี่ยเขาจะทำเกียร์ไฟฟ้านะมาอยู่ตรงที่มือแล้ว ตรงพวงมาลัยแล้วอะครับ ซึ่งอันเนี้ยถือว่าดีมากเลยนะ คือพื้นที่ตรงกลางเนี่ยมันจะมีพื้นที่เยอะขึ้น สามารถใช้ สอง มือเนี้ยอยู่ในที่เดียวเลย เราไม่ต้องไปโฟกัสอยู่ที่ตรงนี้เลย คือถือว่าดีเลย ส่วนนี้ work work ส่วนของเบาะหนังนะครับ เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าครับ ในคู่หน้าทั้งซ้ายและขวา แต่ไม่ได้มี memory นะ ก็ถือว่าเพียงพอแล้ว เป็นเบาะ เอส ยู วี ที่นั่งสบายจริงๆ ตำแหน่งการมองถือเป็นตำแหน่งการมองที่ดีมากๆ กระจกต่างๆ มองง่ายนะ บอกได้คำเดียวว่าเป็นรถคันใหญ่ที่มองง่ายทั้งด้านหน้านะ แล้วก็กระจกข้างหรืออะไรต่างๆเนี่ย เห็นมิติของรถชัดเจนครบถ้วนหมดเลยนะครับ ต้องมาลองขับจริงๆ ยิ่งข้างหลังนี่แทบจะไม่มีคนนั่งเลยดีกว่า ถือว่ายังโอเคเลย ส่วนนี้เองจะมี ISOFIX แล้วนะ คือรถ เอส ยู วี เนี่ยก็เหมาะกับรถครอบครัวที่อาจจะมีคาร์ซีทถือว่าสะดวกสบายมากๆ สิ่งสำคัญของคันนี้ซันรูฟครับ ตัวนี้เองเนี่ยจะเป็นซันรูฟม่านก็เป็นม่านไฟฟ้านะ เดี๋ยวไปเปิดให้ดู หุบระหว่างกลางทั้งหน้าและหลัง อันนี้แค่กรองแสงใช่ไหมครับ อีก step หนึ่งนะจะเป็นเขาเรียกของตัวการเปิดซันรูฟนะครับ อันนี้กระดกนะครับ ถัดมาปุ๊บจะเป็นสไลด์ออกไปเลยครับ นี่โอ้โหแสบตาเลยครับเห็นไหมครับ ถือว่าระบบไฟฟ้าทุกอย่างใช้งานได้หมด ฟังก์ชันถือว่าอัดแน่นจริงๆนะครับ เป้ขออนุญาตสรุปเลยนะสำหรับคันนี้ครับ เป็น Mercedes-Benz ML สามห้าศูนย์ cdi ปี สองพันสิบสอง ครับ กับเลขไมล์เพียงแสนสี่คันนี้ขออนุญาตตั้งราคาอยู่เพียง หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทครับ ราคานี้กับรถ เอส ยู วี นี่ถือว่าคุ้มค่าอย่างมาก ถ้าใครไม่สะดวกมาดูรถเอง มีคนรับตรวจรถนะครับ เดี๋ยวไปขึ้นลิงก์ให้ดูนะครับ ตอนนี้โทรตรงหาเขาได้เลยนะ อันนี้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะ กับของเป้เองนะก็โทรติดต่อตรงได้เลย ตอนนี้เป้มีรับซื้อรถ รับรีวิวขายรถยนต์ ยังไงฝากด้วยครับ ถ้าใครสนใจอยากขายนะ หรือ turn รถโทรตรงหาเป้ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก ห้า หก สี่ ห้า ห้า สอง หนึ่ง ครับ ยังไงก็ตามนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับสำหรับ Channel P TEST CAR ด้วย ใครอยากซื้ออยากขายเนี่ยก็ติดต่อทางเพจ Channel ไลน์ แอดหรืออะไรทุกอย่างได้หมดนะทุกช่องทางครับ ยังไงวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ